ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาก่อนนอนโดยพร้อมเพรียงกันนะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสะอาดบริสุทธิ์ กายวาจาใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเข้าพระนิพพานเทอญ ขอให้ข้าพเจ้าจงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด นิพพานะปัจจโย โหตุ